ห้า สี่ สาม สอง
ของใส เลมง ตายจ้ะ กะตายจ้ะ กะตายจ้ะขอเชิญเจ้ามา มากินกะหล่ำปี โอเค โอเค ทำอะไรอยู่จ๊ะ กำลังจะยิงเจ้ากระต่ายนู่น จุจุอย่ายิงวันนี้วันพระ ต้องละนิวรณ์นิวรณ์แปลว่าอะไรครับ นิวรณ์ก็คือเครื่องกั้นความดีมีอยู่ห้าข้อด้วยกันคือหนึ่งกามฉันทะแปลว่า ความพอใจในกามสองพยาบาทแปลว่าความคิดร้ายขัดเคืองแค้นใจสามวิจิกิจฉาแปลว่า ความลังเลสงสัยสี่อุทธัจจะกุกุจจะแปลว่าความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ห้าถี นามิทะแปลว่า ความหดหู่เสื่องซึม อย่ายิงนะมันเป็นบาปเดี๋ยวใจเศร้าหมอง ไม่ผ่องใสดังภาษาบาลีที่ว่าจิตเตสังกิริเททุคติปาติกังค่ะเมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสทุคติเป็นที่ไปเดี๋ยวน้องแป้งมีวิธีเรียกกระต่ายคอยดูนะคะ กระต่ายจ๊ะ กระต่ายจ๊ะ กระต่ายจ๋า ขอเชิญเจ้ามา มากินกะหล่ำปี กินแล้วนอนหลับฝันดีฝันว่ามีพระจันทร์ในตัว กระต่ายจ๊ะ กระต่ายจ๊ะ กระต่ายจ๋า ขอเชิญเจ้ามา มากินกะหล่ำปีกินแล้วนอนหลับฝันดีฝันว่ามีพระจันทร์ในตัว กระต่ายจ๊ะ กระต่ายจ๋า ขอเชิญเจ้ามา มากินกะหล่ำปีกินแล้วนอนหลับฝันดีฝันว่ามีพระจันทร์ในตัว พี่นาโอมิคะทำไมกระต่ายไม่กินกะหล่ำปีเลยคะ เพราะว่ามันอิ่มแล้วจ้ะ โอ้โห พระจันทร์สวยจัง ไม่มีลายกระต่ายด้วย เหมือนพระจันทร์ในกลางกายของเราเลย วันนี้วันพระต้องละนิวรณ์จิตใจจะได้ผ่องใส จำภาษาบาลีที่ว่า จิตเต อาสังกิริเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตสงสัยไม่เศร้าหมองสุขติเป็นที่ไป อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุ